เดี๋ยวเราจะไปหยิบข้าวดีดมาให้ดูนะคะ ที่เราล่อไว้ นี่ค่ะ เม็ดดำดำปีเลยนะคะ ก็ยังเกิดเป็นต้นกล้าได้นะคะ ดูนะคะเนี่ย สิบห้าวันนะคะ ดูต้นขนาดต้นเลยค่ะ เนี่ยโอ้โหอันดับแรกเลยนะคะ เราต้องปั่นหน้าดินก่อนค่ะ ปั่นหน้าดินให้หมดก่อนนะคะ ปั่นหน้าดินก่อนที่จะลงมือทำขั้นตอนต่อไป อันดับที่สองนะคะ ก็คือการลากเลนนะคะ คือลากเลนเพื่อให้มันเละค่ะ ลากเลนให้ทั่วเลยนะคะ อันนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณหลายรอบอยู่ค่ะเห็นไหมคะ ดินเริ่มเละได้พอพอจะใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการแทกร่องค่ะ แทกให้เป็นร่องเลยค่ะ คือเราจะทำการลอกข้าวดีดนะคะ เราต้องแทกให้เป็นร่อง เราก็ทำเหมือนเราเราทำนาปกติเลยค่ะนี่นะคะ หลังจากแทกร่องทิ้งไว้ประมาณอันนี้ประมาณสิบห้าวันนะคะ ลอกข้าวดีดได้ประมาณสิบห้าวันแล้วนะคะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ขึ้นเฉพาะข้าวดีดนะคะ หญ้าก็ขึ้นค่ะ หญ้าขึ้นเยอะเขียวเลยค่ะ ขึ้นมากมายเลย แล้วก็ข้าวดีดก็ขึ้นด้วยค่ะ ขึ้นมาหมดเลย อันนี้เราประมาณสิบห้าวันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างดู เดี๋ยวเราจะยกยก เราจะขุดข้าวดีดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ลักษณะนี่นะคะ ต้นกล้าข้าวดีดมันขึ้นขึ้นยาว ดูความยาวของมันสิคะเยอะมากสิบห้าวันนะคะ เม็ดดำขนาดนี้ยังขึ้นเลยอะค่ะ เม็ดดำปีเลยนะคะเนี่ยยังขึ้นไปต้นกล้าเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูดิ ต้องกำจัดมันกำจัดยากมากเลยค่ะ โอ้โหขึ้นทั่วไปหมดเลยค่ะ เราต้องล่อมันไว้ค่ะ อันนี้คือประมาณสิบห้าวันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือเราจะเอาน้ำเข้านา รอการย่ำต่อไปแล้วก็เป็นวิธีการทำนาจริงได้เลยค่ะ ใครจะนำวิธีนี้ไปใช้ก็สามารถใช้ได้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าคราวหน้ามีวิธีการไหนมาบอกอีกก็จะมาลงให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ